สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และเราก็อยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาเปิดกาชาตู้ตัวละครใหม่เนาะนั่นก็คือตู้ของน้องโคโคมินั่นเองนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงตู้อาวุธใหม่ด้วย ที่มีอาวุธประจำตัวของโคโคมิแล้วก็มีดาบเขียวที่ทุกคนอยากได้กันนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเปิดเอ่อกาชาเนาะผมจะเปิดเป็นโคโคมิก่อนถ้าเกิดว่าโชคดีอาจจะต่อตู้อาวุธนะฮะ
この美しい風景に
ก็เดี๋ยวผมน่าจะ
そばに誰もいない以上。
เปิดโคโคมิแค่ตัวเดียวนะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจก็ไปลองทดลองก่อนก็ได้เนาะ แต่ว่าผมจะเปิดก่อนเลย ไม่มีการทดลองใดๆฮะ
私の普遍を引き出せる。
เปิดก่อนแล้วค่อยทดลองทีหลังนะฮะ ก็น่าจะเปิดเอาโคมิก่อนหนึ่งตัว แล้วพอได้ปุ๊บก็น่าจะไปลงที่ตู้อาวุธนะฮะ ก็มาดูกันว่าผมจะโชคดีหรือว่าจะเกลืออะไรยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวผมขอไปหาสถานที่การเปิดแล้วก็อาจจะมีการจัดทงจัดทีมเสริมดวงเสริมดวงนิดนึงนะฮะ ว่าจะได้ยังไงแล้วก็จะไปเปิดตรงไหนนะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ สูตรเดิมก็คือ Klee
どこ？
ผมจะให้ Klee กินข้าวก่อน บอกเลยว่างานนี้มันเป็นงานใหญ่ Klee จัดเข้าไป โรแรกผมจะเปิดเป็นตัวละครโคโคมิก่อนเลยนะฮะ ก็การันตีเก่าจะไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีการันตีหน้าตู้ด้วย เพราะว่าผมเพิ่งล่าสุดเพิ่งได้ เอ่อ Raiden ไป แล้วก็มีโผล่มาอีกประมาณห้าโลนะฮะ ถ้ากดสิบก็จะเป็นสิบห้าโลตอนนี้นะฮะ ค่อนข้างเสียว แต่ก็แต่ก็ไปก่อนเลยสิบโล ขอให้มาเร็วเหอะ เพราะถ้าเกิดมาเร็วผมจะไปลงตู้อาวุธนะฮะ อ่าโรซาเลีย ผม ซี สี่ นะฮะ ผมมึงได้ ซี สาม มันตัวตัวนี้ไอตัวนี้ ซี สี่ สี่ดาวขอเป็นโรซาเลียแล้วกันนะ แต่โรซาเลียไม่จำเป็นต้องมาเยอะ เราเอาโคโคมิมาเลยดีกว่า อันนี้น่าจะสิบห้าโลนะ รวมของเก่าอีกห้าโลนะฮะ ไปแล้ว เร็วมาก ไปแล้วสิบห้าโลเหรอ ยังไม่ออก อันนี้ก็โลที่ยี่สิบห้ามันยังไม่ออกหรอก เปอร์เซ็นต์ออกมันออกยากนะฮะ แต่ผมก็หวังอะโอ้โห ตายแล้วโรซาเลีย ทำไมโรซาเลีย <laughs> รูปร่างแปลกๆ โอ้ ออกอาวุธอีกแล้ว เบื่อ เปิดตัวละครออกอาวุธ ไอ้ดาบเล่มนี้ผมมีเยอะมากเลยนะ ค่อนข้างเยอะนะ ไอ้ดาบเขียวเมื่อกี้เนี่ย อันนี้โลที่สามสิบบวกของเก่าก็คือสามสิบห้านะฮะสามสิบแล้วนะสามสิบแล้วนะ โอ้โห ทองไม่มาเลยอ่ะ ทองไม่มาเลย โอเค เจ๊เป๋ย เจ๊เป๋ยตัวแรก ตู้นี้มันจะมี เจ๊เป๋ยนายน้อย แล้วก็โรซาเลียนะฮะ สี่ดาวดีหมดเลยนะ โอ้โหค่อนข้างเกลือเนี่ย ค่อนข้างเกลือเนี่ยออกออกทีละโลเนี่ย สี่สิบละสี่สิบแล้ว ทอง
Nope.
เฮ้ยอยากได้เร็วอ่ะคือถ้าเกิดได้เร็วเราเราเราไม่ต้องลุ้นไงถ้าเกิดมันลึกเลยคือเราลุ้นไง ถ้าเกิดมันลึกเนี่ยเราจะลุ้นแบบ มันไม่อยากหลุดอ่ะ เข้าใจไหม <laughs> ถ้ามันลึกมันก็ไม่อยากหลุดนะฮะ โอ้โหเจ๊เป่ยจะออกโรซาเลียให้ก็ไม่ได้เออโหครบเลย <laughs> ดีมทีม เอาวะเปิดโลเดียวได้ครบเลยฮะสามตัว โอเคดีมทีมหน้าตู้ครบโรซาเลียสี่ห้าแล้วฮะสี่ห้าแล้ว หมดแล้วอะนี่คือเพชรฟรีหมดแล้วนะ เพ <laughs> ชรฟรีหมดแล้วเข้าเนื้อแล้วในที่สุด โอเคอันนี้ห้าสิบ ห้าสิบยังไม่มา อันเนี้ยหลังจากเนี้ยมันคือเลทที่ค่อนข้างจะลึกแล้วนะฮะ ถ้าหลุดเนี่ยก็โอ้โหตายแล้วดาบ ตายละ ตายแน่ๆโอ้โห วันนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นตู้อาวุธนะฮะ อันนี้โลหกสิบ อ้ายต่อไปการันตีการันตีแล้วต่อไปการันตีแล้ว โอ้โหการันตีแล้วฮะแล้วผมไม่อยากดูเลยการันตีโอเคโรเซียครบฮะสี่หก สี่หกแล้ว เพราะนั้นโคโคมิอาคือจบ จะดูเลทไหมหรอไม่รู้สิค่อนข้าง ค่อนข้างคิดว่ามีโอกาสนะเพราะว่าถ้าอิงจากตู้ที่แล้วเนี่ยตู้ที่แล้วเนี่ย Raiden ผมเปิดนะ ตู้ที่แล้ว Raiden ผมเปิด ซี สอง ไม่หลุด rate ซี สาม มาในสิบโลไม่หลุด rate เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้โลเนี้ย ค่อนข้างมีโอกาสหลุด rate เยอะ <laughs> เพราะว่าผมเข้า rate มารัวๆแล้วนะฮะแต่ก็ยังเชื่อมั่นว่า โคมิ ทองแน่อันนี้การันตี มันคือการันตีนะฮะนี้แต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่หน้าตู้ อู้ หูเห็นเงาเห็นเงาไม่คุ้นนะตกใจตกใจ โอ้โหเจ๊เป้ย หลอกสองรอบติด เฮ้ยนานจังอะลึกจังอะ โอ้โหลึกมาก
Oh, hell no!
โอ้โหอีกแล้ว รุนแรงอีกแล้วไม่นะ สีสองแล้ว หรือสีสามวะเคอฉิง โอ้สุดท้ายก็ยังไม่ใช่โมนาอยู่ดี ไม่ใช่โมนาอยู่ดีฮะ ให้ตายเถอะ ไปกดต่อต่อไปการันตีแล้ว ไม่นะ ออกต่อเลยไหม ไม่เอาต่อ มันไม่ออกต่อแล้วว่ะ ไม่ออกต่อแล้วว่ะ จบกัน ก็น่าจะไม่มีตู้อาวุธนะ ง่ายๆก็คือน่าจะน่าจะไม่มีตู้อาวุธนะฮะ ก็น่าจะแค่ตัวละครอย่างเดียว อดดูตู้อาวุธไป ตู้น่าจะไม่ได้เปิดแล้วล่ะ น่าจะเปิดแค่ตู้ตัวละครนะฮะ แย่จัง เว้นแต่ว่ามันจะมาในอีก เนี่ย มันจะมาในโลเนี้ย ถ้าเกิดมันมาเลยก็ถือว่า ก็ถือว่าได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเค เต็มฮะ ของเต็ม โอเค ครี ถ้าเกิดว่าสุ่มได้ออกเร็ว จะบวกสมุดให้ <laughs> เสริมพลัง โอเค ไม่มา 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 แล้วผมก็ไม่อยากได้อะไรในตู้แล้วนะ เพราะว่า เพราะว่า เออมันได้ครบแล้ว เออเดี๋ยวนะ หลุดเลทเหรอ สี่ดาวยังหลุดเลท สี่ดาวยังหลุดเลทอะ เป็นไปได้ยังไง น้องเบียว สี่ดาวยังหลุดเลท เดี๋ยวผมไปแลก เดี๋ยวผมไปแลกแต้มเกลือดีกว่า เฮ้ย รอดเว้ย ไอ้กูรอดอีกแล้ว รอดอีกแล้วเว้ย สามสิบโลอีกแล้ว อืม เป็นการรอดครั้งที่ ครั้ง ครั้งที่อะไรนะ ครั้งที่สี่ป่ะ กูรอดอีกแล้ว โอ้โห โชคดี ไงล่ะ อืม ราชากาชา รอดอีกแล้วฮะ มาเร็ว โลที่ยี่สิบกว่า อีกแล้วเหรอ โอ้โห ลุ้นอีกแล้วนี้แหละ ทีหลังไม่เอาแล้วนะ ไอ้ลุ้นแบบนี้เนี่ย อีกแล้วเหรอ comeback ว่ะ comeback ว่ะ อีกแล้วฮะ อีกแล้วฮะ ต้องพูดคำนี้เลย ใครที่ดูกาชาผมบ่อยๆ yes รออะไรล่ะ โลโห เป็นไง เป็นไง ครี แล้วดูเข้าตัวสี่เลยฮะ อือหือ สุดยอดเข้าตัวสี่เลย เยี่ยมมากครี ต่อไปขอเป็น เอ่อ ตัวอาวุธนะฮะ เดี๋ยวผมจะเลือกอาวุธเป็นดาบเขียวนะฮะ ถามว่าทำไมเหรอ ไม่รู้ ผมอยากได้ดาบเขียว ผมจะเลือกดาบเขียว โอเค สูตรเดิม พัวเข้าไป นี่ เราก็ลุ้นว่าทองแรกออกเลยนะ ทองแรกออกเลยได้ไหมอะ ผมจะเปิดแค่ทองเดียวนะฮะ ทองเดียว ไม่ว่าจะออกอะไรก็ตามนะฮะ แค่ทองเดียว เพราะว่าเพชรมีแค่นั้น เพราะเพชรมันมีแค่นั้นนะฮะ แค่ทองเดียวเท่านั้น ออกเร็วๆเธอะ ถ้าออกเร็วได้สองทอง ไอ้ยังไม่ได้ ถ้าออกเร็วได้สองทองนะฮะ ถ้าออกเร็วนะ ถ้าออกช้า ออกลึกคงได้แค่ทองเดียวเพชรหมด แม่งเอ้ย ลุ้นลุ้นลุ้นตัวโก่งมาก กินหมูกระทะไปดูไปอร่อยมาก ดูคนเกลืออร่อยขึ้น โอ้โห ซูโคส ดูคนเกลือมันจะยิ่งอร่อยขึ้นนะ เขาว่าอย่างนั้นน่ะ ไป สามสิบฮะ โอ้โห รอบนี้ไม่มาแล้วว่ะ หมดแล้วว่ะ <laughs> น้องคีเราเส้นไม่มาเลยเหรอ แก้เคล็ดแก้ได้เคล็ด ไม่ได้ว่ะ หรือเราต้องหลอก เราต้องเอาโคโคมิเปิด เราเราแบบว่าสับขาหลอกหมีแล้วกัน เราโคโคมิเป็นคนเปิด
騒乱の憩い。
เออเอาโคโคมิเป็นคนเปิด เข้าเนื้อแล้วนะ เข้าเนื้อแล้วนะ เยอะแล้วนะ เยอะแล้ว สี่สิบแล้ว น่าจะได้อันเดียว <laughs> ดูทรงแล้วผมน่าจะได้แค่ทองเดียวนะฮะ อาวุธ ค่อนข้างแย่ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่รุนเลด อันนี้คือห้าสิบแล้วมั้ง น่าจะห้าสิบแล้วนะฮะ กดอีก กดอีกยี่สิบครั้งเนี่ย มันออกแน่ๆนะ เพราะว่ามันการันตีนะฮะ ไป โอเค ต่อไปมันต้องออกนะ เจ็ดสิบแล้ว ทำให้หมูกระทะเค็มขึ้นใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ เค็มโดยไม่ต้องใส่เกลือยังไงล่ะ โอ้โห เดอะฟรุต ใน ในสี่ดาวตู้วุฒมันมีอะไรดีๆบ้างอะ โอ้โห เดอะฟรุตสองอันฮะ มันไม่มีอะไรดีๆเลยเหรอ โอ้โห มันมี มันมีเดอะฟรุต มีสกิปเชียล มีดราก้อนเบน โอ้โห เกลือ สี่ดาวโคตรเกลือ มีแต่อันเกลือ อ่ะ น่าจะการันตีนะฮะ น่าจะการันตี เอายังอีกเหรอ เอา ยังอีกเหรอ มันยังไม่การันตีเหรอเนี่ยถามจริง What ไม่น่าเชื่อ ไปไปไม่ได้ มันยังไม่การันตีอีกเหรอ ยังอีกเหรอ อ่ะ กดไปเลยแล้วกัน อันนี้มาแน่ ยังไงก็มานะฮะ อ่ะ มาแล้ว ฮึบ โอเค เป็นหอก และอาวุธ
Oh, hell no!
โอ้ my god ไม่ต้องทำใหม่เลย นั่นไงล่ะ ออกเป็นลูกแก้ว และลูกแก้วที่ทำมาล่ะ ให้กับบาบาร่าโรซาเลียตามอีก โอ้ ออกลูกแก้ว จบแล้ว ต้องทำอาวุธใหม่นะฮะ อุตส่าห์ทำมาให้ ไหนๆก็เหลือแล้ว ไหนๆมันก็เหลือ อ่ะ เอาอีกสักหน่อยแล้วกัน เผื่อมันมาเร็วไง เผื่อมาเร็วเหมือนเมื่อกี้ เอา เอา มาอีกอันหนึ่งเว้ย เอา มาอีกอันหนึ่ง ต้องดาบแล้ว ต้องดาบแล้ว โอ้ มันดาบเหมือนกัน โอ้โห เฮ้ย แต่อันนี้ก็เอาว่ะ อันแรก อันนี้ก็ถือว่าอันแรก <laughs> การันตีแล้วต่อไป ถ้าเกิดมันมาอีกอะเฮ้ยขออีกอันนึง ขออีกครั้งขออีกครั้งนึงอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งนึง อีกครั้งได้ปะอีกครั้งนึงนะ แบบอีกครั้งนึงอะ
Nope.
เฮ้ยขออีกครั้งนึงเหอะ ขออีกครั้งนึง เร็วมันมันการันตีแล้วจริงๆมันมันต่อไปมันได้แน่ เฮ้ยแต่ดาบสกายผมเอานะดาบสกายผมเอานะดาบสกายผมเล่มแรกนะฮะ ดาบสกายคือเล่มแรกใน ไอ ดี นะ ตอนนั้นเอาไปให้เบนเน็ตฮะ ขอขอ เนี่ยทีเนี้ยขอกดปุ๊บมาเลยได้ปะ ได้ไหม ขอเหอะ โอเคหมีมันไม่ให้
Nope.
<laughs> โอ้ได้สายุ หมดแล้วน่าจะไม่มีแล้วปะแต้มเกลือผมมีไหมอ่ะสิบห้าโลสุดท้ายนะฮะ น่าจะ สุดท้ายแล้วล่ะเป็นสิบห้าโลสุดท้ายนะฮะ ไป สามสิบแล้วปะ โอ้ yes oh my god ยังคุ้ม
Wow.
โอ้โหสามสิบโล อันนั้นสิบโลออกเลยโอ้โห my god พลังแห่งคลี พลังแห่งคลีว่ะอือหือคลีลูกรัก เปิดกาชาไม่เคยผิดหวัง หมดเพชรเท่าไหร่เออหมดไปแค่หมื่นหมื่นกว่าเองฮะ สองหมื่นหมดไปแค่หมื่นเก้าอ่ะ ได้อาวุธสามอันได้ได้โคโคมิแล้วก็ได้เครื่องฉิงด้วย โอเค พอใจแล้วอีกห้าเม็ดผมเก็บไว้ผมไม่เปิดนะฮะผมเก็บไว้ โอเคผมนะก็จบกันไปเนาะสำหรับการเปิดกาชาตู้ของเอ่อโคโคมินะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆเลยแล้วกันว่าผมได้อะไรมาบ้างนะฮะผมก็ได้ตัวโคโคมิเนาะแต่หลุด rate ไปก่อนก็หลุด rate เป็นเคอร์ฉิงผมก็ได้เคอร์ฉิงมาเป็น ซี สอง แล้วนะฮะก็หลุด rate เคอร์ฉิงหลุดค่อนข้างลึกเนาะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็คือน่าจะเป็น rate การันตีนั่นแหละแล้วก็โชคดีย้ำว่าโชคดีอีกแล้วนะฮะผมได้กลับมาในสามสิบโลอีกแล้วถ้าใครติดตามดูกาชาเนาะก็ได้เป็นโคโคมิ การันตีนะฮะแต่ว่าได้เร็วในสามสิบโลนะฮะแต่ว่าไฮไลท์ น่าจะอยู่ที่ตู้ อาวุธเนาะนั่นคือตู้นี้เลยนะฮะผมก็เลือกเป็น ดาบเขียวนะฮะเลือกเป็นดาบเขียวแล้วก็เอ่อโลแรก ลูกแก้วฮะ <laughs> คิดว่ามันจะให้ดาบเขียวซะอีกกลายเป็นว่ามันให้ลูกแก้วเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็กดอีกสิบโล ได้เป็นดาบสกายนะผมก็เป็นเล่มแรกค่อนข้างพอใจอยู่เพราะว่าเป็นเล่มแรกเนาะถือว่าไม่ซ้ำนะฮะแล้วก็กดอีกสามสิบโลได้เป็นดาบเขียวค่อนข้างคุ้มเลยนะโดยรวมผมเสียกับตู้อาวุธเนี่ยประมาณ เออรู้สึกว่าจะประมาณร้อย ร้อยยี่สิบไม่เกิน เปิดตู้อาวุธไปประมาณร้อยยี่สิบโลแต่ได้อาวุธถึงสามทองนะฮะแล้วก็ได้หน้าตู้ครบเลยแถมไอ้ที่หลุดเลนเนี่ยไม่ ได้ไม่ซ้ำด้วย ถือว่าโอเคมากเลยฮะ โดยรวม patch นี้แล้วก็โรซาเลียผมก็ได้ ซี หก ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถือว่าตรงตามเป้าหมายในกาชา patch นี้ถือว่าโคตรดีเลย ที่แรกผมไม่ตั้งใจนะกะว่าจะมาเปิด Kokomi แค่ตัวเดียวนะฮะ แต่ว่ามันดันโชคดีก็เลยไปไปต่อเนาะ อันนี้ผมก็ลองอัพ Kokomi มาแล้ว แต่ว่าลูกแก้วผมยังไม่ได้อัพนะฮะ ก็ลองอัพลูกเอ่อ Kokomi มาแล้ว ลองเล่นดูแล้วค่อนข้างพอใจนะ เป็นตัวละครที่เอ่อฮิวแรง แล้วก็แปะธาตุน้ำได้เกือบตลอดเลย แล้วก็แปะได้แบบ เอ โอ อี ด้วยค่อนข้างเล่นง่ายนะฮะ โอเคเลย ส่วนรีวิวโดยละเอียดเนี่ยอาจจะตามมาทีหลังนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รับชมนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไปแล้วผมนะ บ๊ายบาย